ขอบคุณเลขา ด็อกเตอร์สุเนศคำชูครับ นะดูครับยก3ครับ ลำน้ำมูลเล็กแดงครับ โชคชัยเล็ก น้ำเงินครับ โอ้ยบุรีรัมย์บุรีรัมย์แดงบุรีรัมย์ครับ น้ำเงินนี่จากกาฬสินธุ์ครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาครับ ทีมงานค่ายมวยสรจรินถือว่าเป็นประเภทมาทำมวยแข็งแกร่งแข็งแรงอีกค่ายหนึ่งนะจัดกล้อง
ต้องยอมรับต้องยอมรับนะครับ นี่ครับยก3แล้วครับ ใกล้ๆเลยครับแฟนๆรอลุ้นรอเชียร์ ไม่ถึง นี่ครับขวาไป ขอสุโขทัยยังอยู่ครับ นี่ฮะผมไม่ขอแต่ผมชื่อขอ เนี่ยผมไม่เก่งแต่ผมชื่อเก่งยังอยู่ครับ นี่ฮะขวาไป เสียบมาดูครับ
ยก 3
ซ้ายไปทีนึง ลำน้ำมูลเล็กหรือว่า ตะวันฉายครับ
ยก3นี่ครับ นานๆจะได้ชกเวทีมาตรฐานแล้วก็ใช้กรรมการชุดมาตรฐานด้วยนะ โอ้นี่ยก3นี่ครับยก3เอา มาขวาเริ่มทำงานครับ น้ำเงินครับขวาเริ่มทำงานครับ โชคชัยเล็ก
ต่างคนต่าง แพ้ให้กับเฮอริเคนมาทั้งคู่ครับ
ถ้าสู้กับเฮอริเคนมาก็ถือว่าแม่
นี่ครับ
ไม่ธรรมดาทั้งคู่เหมือนกันละครับ
เจ้าโชคชัยเล็กหรือว่าเจ้า เสียไป เสียบขวามาคืนโชคชัยเล็ก นี่ครับ คาไว้ครับ
โอ
ส่วนในอดีตโช้คชัยจิ๋วณพัทยานี่คือนะครับ จากโชคชัยโคราชเสียไป
โอ
ตี้ซ้ายมาตีซ้ายมาขวาไป
ย
ลำน้ำมูล
คนละชุดคนละช็อต สุดยอดล้วนๆ
ฮะ โชคชัยเล็ก น้ำเงินในอดีตโชคชัยจิ๋วณพัทยานี่อดีตแชมป์โลกครับนภา
โอ
ครับ
้ อ้าวยกสี่โอ้ยขวาครับนี่ครั้บ
โอ
มาวางแล้วพิธีมาขวาอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้มีวางมีขวางครับโอ้ยสรจริน
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ไอคิวครับนี่มาแล้วครับขวาครับ
แล้วมาเตะแล้วเอาเปรียบด้วยครับเตะแล้วขวางเตะแล้วค้ำเตะแล้วยัน มา โชคชัยเล็กลำน้ำมูลเล็ก
ลำน้ำมูลเล็กแก้ยังไงครับมุมแดงแก้ยังไงครับแม่บ้านนา โอ้ยดูครับขวาครับโอ้
โอ้ โห โอ้ย จังหวะไม่ได้เกรงหน้าท้องรับ เต็มๆครับ โดนกันได้ครับ